เจริญพร ญาติธรรมทุกท่านนะครับ มาสเตอร์ใหม่นะครับหรือจะเรียกง่ายๆว่าหลวงพี่ใหม่ก็ได้นะครับ หลวงพี่ใหม่มาจากปิยประดกธรรมสถานนะครับ วันนี้หลวงพี่มาในนามของทีมมคาจาริกนะครับ โครงการเนี่ยที่มคาจาริกทำอยู่ดำเนินการอยู่ก็คือโครงการเพิ่มพลังแห่งสติสร้างคนดีคืนสู่สังคม นะครับเป็นโครงการที่ ฝึกการเจริญสติ นะครับให้กับ ผู้ต้องขังดีกว่าในเรือนจำเนาะ นะครับต่างๆทั่วประเทศนะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานพินิจต่างๆด้วยก็คือทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นะครับทีนี้การเจริญสติสำคัญยังไงนะครับคือการเจริญสติเนี่ยก็คือ คำว่าสติก็คือการรู้เนื้อรู้ตัวเนาะมีสติตื่นรู้อยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เวลาที่มันมีปัญหาหรือเราไปทำอะไรที่มัน เกิดข้อผิดพลาดหรืออะไรที่มันไม่ดีบางทีมันทำมันเกิดขึ้นมาจากบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยจากอะไรนะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยธรรมชาติเป็นด้วยธรรมชาติของความที่มันไม่ดี อาจจะเกิดขึ้นด้วยขาดสติเนี่ย มันเลยมีผลการเจริญสติจึงสำคัญเมื่อไหร่ที่เรามีสติตื่นรู้รับรู้อยู่ได้แล้วก็ รู้ตัวอยู่ว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ข้อผิดพลาดทั้งหลายแหล่หรือว่าอะไรที่มันไม่ดีที่ทั้งเหตุการณ์อะไรก็แล้วและทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะเรามีสติรู้ตัวอยู่นะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่มันมีอะไรที่มันไม่ดีหรือมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือ เกิดจากการที่เราขาดสติทั้งนั้นไม่ว่าจะขาดสติด้วยความโลภความโกรธความหลงผิดอะไรก็แล้วแต่ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นการเจริญสติจึงมีความค่อนข้างจะมีความสำคัญ นะครับเนาะทำให้สติแข็งแรงนั้นขึ้นนั่นแหละนะครับข้อผิดพลาดทั้งหลายมันก็จะลดน้อยลงนะครับใน ที่ปิยโปดกธรรมสถานแห่งนี้เนี่ย เราก็จะมีการ ฝึกการเจริญสติผ่านโปรแกรม MRP ซึ่ง ถอดมาจากสติปัฏฐาน4นะครับของพุทธเจ้านะครับ จริงๆสติปัฏฐาน4เป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะครับก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากเนาะ นะครับแต่ MRP เนี่ย คิดค้นมาโดยพระอาจารย์ธนดิตธรรมนันโทก็เป็นอาจารย์ของหลวงพี่เองนะครับเมอร์สทีเนี่ยนะครับได้ถอดรหัสมาจากสติปัฏฐาน4มาเป็น MRP นะครับเพื่อที่ให้คนทั่วไปนะครับ สาธุชนคนทั่วไปได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเข้าถึงสติปัฏฐาน4ได้ง่ายขึ้น นะครับประมาณนี้เนาะ หลักๆก็คือเป็นการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับลมหายใจเริ่มต้นเนาะด้วยเริ่มต้นในเลเวลที่1อะไรเงี้ยเป็นการเรียนเรื่องของลมหายใจหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลมภายนอกหรือลมภายในก็ตาม เนาะ ลมภายนอกเรารู้กันอยู่แล้วเนาะลมหายใจที่เราเข้าๆออกๆนี่แหละพัดเข้าพัดออกนะครับลมภายในก็เป็นอะไรที่มันละเอียดขึ้นนะครับถามว่าเราจะรับรู้เรื่องลมภายในได้ยังไง จิตต้องมีความแข็งแรงแล้วก็ ละเอียดมากขึ้นถึงจะสามารถสัมผัสรับรู้ตรงนี้ได้ นะครับและขณะที่จิตเราเป็นสมาธิ ละเอียดรับรู้ตรงนี้ได้เนี่ย ขณะนั้นเนี่ยอกุศลทั้งหลายไม่เกิดแน่นอนเพราะไม่งั้นเราจะรับรู้อะไรพวกนี้ไม่ได้ เนาะเพราะจิตมันก็จะไปนำออกไปที่อื่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจิตเป็นตัวรับรู้ความรู้สึกทั้งหมดรับรู้ถึงเรื่องอารมณ์รับรู้ของความรู้สึกจิตจริงๆจิตเป็นตัวรู้นั่นแหละรับรู้ทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางจิตก็ตาม นะครับ ปรุงแต่งมาเป็นอารมณ์มาเป็นความโลภความโกรธความหลงผิดนู่นนี่นะอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมด นะครับ ทีนี้จิตมันเป็นตัวรู้ และรู้เนี่ยไม่ได้รู้แค่เรื่องเดียว มันจะรู้หลายๆเรื่องพร้อมๆกันทั้งหมด จิตเราถึงได้สับสนวุ่นวายบางทีเราถึงได้เหนื่อย นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยปฏิบัติเลยลองดูก็ได้เนาะรู้สึกว่าเราอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียเนี่ย รู้สึกมีความคิดอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายลองกลับมานั่งอยู่กับตัวเองนั่งดูลมหายใจตัวเองเท่านั้นก็เหมือนได้พักแล้วเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยจิตมันไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ไปปรุงแต่งกับเรื่องอะไรเลย มันกลับมาอยู่กับตัวเองโดยแท้ แล้วถามว่ารู้ไหมรู้ตัวอยู่ไหมเราต้องมีสติตื่นรู้อยู่รู้ขณะที่ลมมันพัดเข้าลมพัดออกดูแค่นั้นก็พออันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นตรงนี้ถ้าในภาษาของธรรมเนาะในภาษาของ พุทธเนี่ยก็คืออานาปานสตินั่นแหละ นะครับซึ่งอยู่ในสติปัฏฐาน4นะครับให้รู้ลมตรงนี้พอแล้วมันจะไม่รู้เรื่องอื่นถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราเจตนาที่จะรู้แค่เรื่องเดียวมันจะรู้แค่เรื่องเดียว แต่มันอาจจะมีแวบๆบ้างแหละ เนาะ เพราะว่าขณะที่เราเริ่มต้นฝึกเนี่ยจิตยังไม่ค่อยแข็งแรงมันก็จะแวบไปทางนู้นทีไปทางนี้ทีไปปรุงแต่งกับอนาคตไปจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งความรู้สึกทางกายทั้งหลายแหละที่มันเกิดขึ้น อย่างเงี้ย ร้อนบ้างเย็นบ้าง เมื่อยมั่งปวดมั่งอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะรับรู้ได้ทั้งหมด ทีเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเรามีสมาธิแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับ มีสติที่แข็งแรงขึ้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันควรจะทำแค่นี้พอไม่ต้องไปรู้เรื่องอื่น พระอาจารย์หลวงพี่เนี่ยมาสเตอร์ทีเคยบอกไว้ว่า เวลาที่ เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยปัจจุบันบางทีเจอเรื่องอะไรเนาะ มีคนที่เขากำลังสร้างบุญทำบุญเกิดขึ้นก็ให้เราอนุโมทนายินดีกับบุญนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเรื่องที่ไม่ดีที่เราเห็นเรารู้สึกเข้ามา ก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วก็ให้ท่องในใจไว้ว่า บาปนั้นข้าจะไม่ขอรับไว้นี่คำนี้คำพระอาจารย์เนาะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นจิตมันนำออกไปข้างนอกจิตไม่ได้อยู่กับตัวเอง มันไปรับรู้เรื่องของคนอื่น เห็นเขาไม่ดีไปปรุงแต่งไปนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์ เราคือเป็นส่วนหนึ่งของกรรมนั้นแล้วเนาะ แล้วกรรมเนี่ย บอกเลยว่ากรรมยุติธรรมเสมอไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมร้าย นะครับในหนังสือสวดมนต์ก็ยังมีบอกไว้นะว่าไม่ว่าจะทำกรรมอันใดไว้จะเป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทำแบบนี้ก็แล้วกัน จะทำได้ต้องมีสติก่อนเพราะถ้าไม่มีสติมันจะไหลไปตามมาเห็นว่าอะไรไม่ดีปุ๊บแวบไปแล้วเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นไอ้นี่ไม่ดีไอ้ที่พูดเนี่ยหลวงพี่เมื่อก่อนเคยเป็น แต่เผอิญได้ความเมตตาจากพระอาจารย์มาสเตอร์ทีของเราเนี่ย นะครับได้บอกไว้ว่าท่านใหม่อย่างนี้นะอะไรเงี้ยอย่านำจิตไปข้างนอก อะไรเงี้ยนะครับ เนาะแล้วก็กลับมาดูตัวเอง กลับมาดูตัวเองง่ายที่สุดเริ่มต้นต้องมีสติก่อนแล้วกลับมาดูตัวเองดูอะไรกลับมาดูลมหายใจตัวเองก่อนเมื่อไหร่ที่กลับเรารู้ว่าเราต้องกลับมาทำอะไรเนี่ย จิตมันจะไม่ไปอะไรละ มันจะเหมือนมาช่วงจังหวะที่มันมีจังหวะที่มันดึงสติกลับมา ประมาณนั้นแหละ แล้วตรงนั้นเราก็จะไม่ไปเกี่ยวเพราะเราจริงๆเราก็ไม่ได้รู้อะไรชัดเจนเนาะเราแค่ประเมินเอาว่าอ๋อเรื่องนั้นมันไม่ดีเรื่องนี้มันไม่ดีเอ้ยทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้แต่ลืมกลับมามองตัวเองว่าตัวเองไปยุ่งกับเขาทำไม อย่างเงี้ย ประมาณนั้นเหมือนกันอย่างเรื่องที่ล่าสุดที่เขาคุยกันเนี่ยนะเท่าที่ได้ยินมาแต่หลวงพี่ไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะเพราะว่าไม่ได้ตาม อาจารย์ไม่ได้ห้ามอาจารย์บอกว่าบางทีเรื่องบางเรื่องเราไม่ได้รู้จริงเราวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เรื่องของสงฆ์เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ถ้าโดยส่วนตัวนะ เท่าที่ครูบาอาจารย์บอกมาก็เลื่อนผ่าน เนาะเพราะว่าเราก็วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้บางทีเราไม่ได้รู้รายละเอียดลึกซึ้งอะไรมากมาย เกิดว่าเราเห็นแต่เรื่องไม่ดีไง ซึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้เรื่องดีๆเราไม่เคยเห็น เราไปวิพากษ์วิจารณ์กรรมนั้นมันจะติดเราไป เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับตัวเองอย่าไปยุ่งกับคนอื่นเอาง่ายๆ กลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน กลับมาได้ยังไงก็มีสติไงเนี่ยกลับมาเรื่องสติเหมือนเดิมทำฝึกสติให้มันแข็งแรง นะครับท่านใดถ้าไม่สะดวกที่จะ มาเรียนที่นี่เนาะเพราะจริงๆที่ที่ปิยบุตรธรรมสถานเนี่ย จริงๆมีการถ่ายทอดหรือว่า ผ่านโปรแกรม MRP เนี่ย นะครับถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสติเนี่ยได้หลายช่องทางไม่ว่าจะมาเรียนที่นี่เองนะครับที่เขาเรียกว่าที่จะเป็นโมเดลของ M-Camp อะไรเงี้ยซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเรียนมีคนที่ฝักใฝ่เรื่องของ สติเรื่องของ สติปัฏฐาน4เนี่ยนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ก็เราก็จะมีมาสเตอร์ผู้สอนเนาะ นะครับซึ่งก็ ค่อนข้างจะชำนาญนะครับในการ เจริญสติตรงนี้แต่กับหลวงพี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะหลวงพี่ไม่ได้สอนตรงนี้เนาะหลวงพี่ก็จะไปสอนข้างนอกถ้าส่วนใหญ่ ก็ใครจะเรียนกับหลวงพี่ก็ต้อง อยู่กันในเรือนจำเท่านั้น <laughs> ประมาณนี้แต่ที่เนี่ยมีจริงๆมาสเตอร์ที่เนี่ย นะครับก็เก่งๆหลายท่านนะครับและสามารถแนะนำให้ญาติโยมทุกท่าน เดินในทางที่ถูกได้ด้วยพลังแห่งสตินะครับเนาะแล้วก็อาจจะมีออนไลน์มีอะไรเงี้ยหลายรูปแบบนะครับเรียนทางออนไลน์ก็ได้ใน MRP เองเราแบ่ง เป็น4เลเวลตั้งแต่ระดับ Trial Essential Standard แล้วก็ ระดับ Master นะครับ4เลเวลนะครับ ค่อยๆเรียนไปก่อนเริ่มต้นไปก่อนแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกจริงๆเนี่ย นะครับไม่สะดวกที่จะเรียนรู้จริงๆไม่สะดวกที่มาที่นี่หรือแม้กระทั่ง ไม่สะดวกที่จะเรียนทางออนไลน์ หลวงพี่แนะนำเนาะ กลับมาอยู่ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วดูลมหายใจตัวเองก่อน เนาะลองเลิกยุ่ง กับสิ่งภายนอกสักแป๊บหนึ่ง ขอเวลาเอาเวลาสัก10นาที20นาทีต่อวันลองดูก่อนเริ่มต้น กลับมาอยู่ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็สัมผัสรับรู้ ลมหายใจซึ่งเป็น ที่มันพัดเข้าพัดออกที่มันเป็นสัญญาณชีพของเราอะเนาะเมื่อไหร่ที่เราไม่มีลมหายใจแปลว่าเราตายเนาะ เพราะฉะนั้นกลับมาดูลมตัวเองก่อน พุทธเจ้าบอกให้กลับมาดูตัวเองไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นยุ่งกับตัวเองพอไม่ต้องไปยืมลมหายใจคนอื่นมาดูด้วยดูของตัวเองเนี่ยแหละ พิจารณาง่ายๆเห็นถึงการเกิดดับ ของลมหายใจเมื่อไหร่เห็นถึงการเกิดดับ ของลมหายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของลมหายใจตัวเองจริงๆเราเปรียบเทียบด้วยทุกอย่างกับ ทุกสรรพสิ่งหรือทุกเรื่องราวในโลกใบนี้ที่ผ่านเข้ามาหาเรา นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเสมอ นะครับ ไม่อยู่กับเราคงทนถาวรเปลี่ยนแปลงไปตลอด นะครับทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งที่พอใจและไม่พอใจ เนาะแล้วก็ ไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบโดยแท้จริง ทุกๆเรื่องราวเนาะที่เกิดขึ้นดีหรือร้ายก็ตาม เราเองไม่สามารถบังคับและควบคุมมันได้ตลอดเวลา อันนี้ครูบาอาจารย์บอกไว้เนาะนะครับเขาเรียกธรรมชาติสามประการพิจารณาให้เห็นได้ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ลองพิจารณาแบบนี้อยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนถูกความเปลี่ยนแปลงควบคุมอยู่ตลอด มันเป็นแบบนั้น เห็นถึงการเกิดดับของลมหายใจตัวเองก็เห็นถึงการเกิดดับของทุกสรรพสิ่งได้ ด้วยพลังแห่งสติ ทุกสิ่งทุกอย่าง บางที มันต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเนาะบางทีฟังจากแค่คำบอกเล่ามันก็ อาจจะไม่รู้ละมันก็ใครเขาว่าดีก็ดีอะแต่จริงๆดีที่สุดเนาะหลวงพี่บอกว่า ลองทำดูก่อนถ้าเป็นส่วนตัวหลวงพี่นะหลวงพี่จะทำแบบนี้ ลองดูก่อนว่าเอ้ยมันดีจริงไหม และพิสูจน์ได้ตัวเองอย่างเงี้ยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้โดยผ่านคำแนะนำของ อย่างที่บอกด้วยความเมตตาของพระอาจารย์หลวงพี่ถึง มาอยู่อย่างนี้ได้เป็นแบบนี้ได้ไม่งั้นคงไปนานแหละนะครับเนาะ เรื่องของสติที่มันแข็งแรงอันนี้แหละสำคัญ นะครับเนาะก็ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับก็ขอให้ ญาติธรรมทุกท่านนะครับผู้ปฏิบัติทุกท่านเนาะ ผ่านพ้นทุกๆเรื่องราวไปได้นะครับในสังคมนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับไปด้วยพลังแห่งสติ นะครับเนาะ ในทุกๆวัน นะครับ สาธุครับสาธุ สาธุ สาธุ